ทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายอุบาสกอุบาสิกาแล้วขณะนี้กระผมเห็นว่าสมควรแก่เวลาได้เวลาอันเหมาะสมก็ ขอกราบอาราธนาท่านพระอาจารย์ ท่านเจ้าคุณพระศรีธรรมวงศาจารย์หรือเจ้าคุณศรีนะครับข้อสังเกตตัวหนึ่งนะญาติโยม ถ้าขึ้นต้นด้วยศรีหรือลงท้ายด้วยเมธีนั้นแสดงว่าจบปริญญาธรรม9ประโยค เป็นปริญญาธรรม9ประโยครูปเดียวในโคราชที่ยังยิ้มหล่อขนาดนี้นะครับแล้วก็เป็นเจ้าคุณหนุ่มที่สุดในอีสานเราพูดได้ไม่ใช่เฉพาะในโคราชนะครับเป็นเจ้าคุณหนุ่มที่สุดในอีสานนะครับจบประโยค9มาร้อนๆนะครับวันนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลสมัยขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์นะครับประจำที่ธรรมะอาสน์นะครับเพื่อที่จะได้แสดงธรรมะธุระมีคาถา เจริญและสนองศรัทธาประสาทะแด่สาธุชนทั่วไปตามเวลาอันเหมาะสมนะครับ
อุบาสกอุบาสิกาทุกท่านกราบค่ะ พระมา จาโลกา ธิปติ สัมปติ กา อัญชริยันติวารัง อายาจทา สันติ ทัสสตา ปารชา คจ ติกา ติเส ตุ ธัมมัง อนุกัมปิมังปจา ท้าวสหัม บดีพรหม เป็นบรมในพรหมา ทรงฤ และศักดาความบริษัท ทุกหมู่พรหม น้อมหัตถ์นมัสการประดิษฐาน ณ ที่สมควรแล้วก็ บังคม ชูลีบาทพระศาสนา ขอพรอันประเสริฐวาระเลิศมโหรา ปวงสัตว์ ในโลกากิเลสน้อยก็ ยังมี ขอ องค์พระจอมปราชญ์สู่ธรรมะ อันรู้จริง โปรดปวงประชาชี ท่านจงโปรดแสดงธรรม ขอ นิมนต์พระคุณท่าน เจ้าขา ผู้ปรีชาอันเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนา แนวาที เพื่อให้สำเร็จผล แด่ปวงชน บรรดามี สู่สุขเกษมศรี สมดังเจตนาเถิด ขอนิมนต์พระคุณท่านเจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อากังท่านังมนุสเสสุ มัคคังสัตตวิสุทธิยาตะเอ ขอโอกาส ครูบาอาจารย์ โดยมีท่านพระครูสุทธิวรญาณ รองเจ้าคณะจังหวัด รักษาการแทนเจ้าวาดวัดป่าสารวัน ท่านอาจารย์พระครูประหลัดสุรัตน์ ตลอดถึงครูบาอาจารย์คณะสงฆ์ทุกรูป และก็ขอเจริญพร ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ผู้มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรม เนื่องในงานวันบูรพาจารย์ ของวัดป่าสารวัน ในปีที่ 41 ทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ไปก็ใครจะ นั่งจะภาวนาก็ทำ เมื่อกี้นี่แทบจะไม่กล้าขึ้นมา บนธรรมาสน์เนาะ เพราะแนะนำจนไม่กล้าขึ้นมา จนอายขึ้นบนธรรมาสน์คือกัน ก็แต่ว่าวัดป่าสารวันวัดป่าสัทธารวมก็โดยความเป็นวัดพี่วัดน้อง เป็น ความ ผูกพันกันมาตั้งแต่แรกเริ่ม วัดป่าสารวันถือว่าเป็นวัด พี่เป็นวัดพ่อเป็นวัดครูบาอาจารย์เป็นวัดต้นวัดหลัก วัดป่าสารวันนี้ ส่วนวัดอื่นๆนับไปตั้งแต่วัดป่าสัทธารวมลงไปถือว่าเป็นวัดน้องวัดลูก ที่ ได้พึ่งพาอาศัย หรือว่าได้แตก ได้ขยายออกไปจากวัดป่าสารวันแห่งนี้ โดยเฉพาะว่า วันบูรพาจารย์นี่ ที่จัดปฏิบัติมา 41 ปีมาแล้ว ก็เพราะมีความ ผูกพันมีความเกี่ยวข้องกัน โดยยึดเอาที่ องค์หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม เป็นเรียกว่าเป็นผู้ผูกโยง เป็นผู้เชื่อมโยงระหว่าง หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นมาไว้ เชื่อมโยงไว้เพราะแม้หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นท่านจะไม่ได้เคย มาอยู่จำพรรษา แต่ท่านอาจจะมาพักอยู่อย่างหลวงปู่มั่นท่าน เมื่อคราวที่กลับมาจากภาคเหนือ ท่านได้รับอาราธนาจาก ท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ จูมมันทุโล ลงมาจากภาคเหนือท่านก็ มาพักอยู่ที่วัดป่าสารวันก่อน เพื่อที่จะได้ นั่งรถไฟกลับไปทางอุดร นั่นมีความเกี่ยวข้อง เพราะอะไรเพราะหลวงปู่สิงห์ท่านอยู่ตรงนี้เป็นลูกศิษย์ต้นลูกศิษย์เขา ท่านเปรียบว่า หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมนี้เปรียบเหมือนกับขุนพลเอกแห่งกองทัพธรรม มีความยิ่งใหญ่มีความสำคัญมาก การเผยแผ่หรือการปฏิบัติธรรมของ คณะศิษย์ ในสายของหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นนั้น ท่านไปตรงไหนก็ตามไปธุดงค์ ไปธุดงค์แม้บางครั้งบางคราวท่านจะปลีกตัวไปองค์เดียวสององค์บ้าง แต่ที่ท่านไปเป็นกองทัพนั้น ปรากฏเห็นชัดเจน ว่าเวลาท่านไป ประกาศหรือไปปฏิบัติธรรมก็ตาม คือท่านไปได้ทั้งประโยชน์ตนเอง เพราะไปแล้วได้ฝึกได้ปฏิบัติตนเอง ไปอยู่ตรงไหนมีป่าช้ามีดอนผีปูตา ท่านไป เพื่อฝึกตนเอง แต่ว่าไปแล้วไม่ได้แต่ประโยชน์ท่าน ประโยชน์ของชาวบ้านก็ได้ ไปอยู่ตรงไหนท่านก็ไปอบรมสั่งสอน ให้ชาวบ้านนั้นได้ เลิกนับถือ ผีนับถือสางหรือนับถือ ผีบรรพบุรุษ คือให้หันกลับมารับเอาพระรัตนตรัย เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ไปแล้วการไปของท่านก็จึงได้ประโยชน์ทั้งตัวท่านได้ฝึกได้อบรมตนเอง กับประโยชน์ที่สองคือเปลี่ยนความนับถือของชาวบ้าน ให้หันมานับถือพระรัตนตรัย ดังที่ปรากฏเห็นชัดเจนว่า เริ่มต้นว่าหลวงปู่ มั่น ที่ท่านพออบรมลูกศิษย์ลูกหาได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือว่าได้จำนวนมาก ท่านก็อยากไปแก้ไขตนเองอยากไป เพื่อ ปฏิบัติตนเองให้ได้ความแจ่มชัด ท่านจึงขอโอกาสลูกศิษย์ลูกหาหมู่คณะปลีกตัวไป ภาคเหนือ ปลีกตัวไปภาคเหนือ ในช่วงประมาณปี 2460 กว่า นี่ที่ท่านปลีกตัวไป แต่ว่าเมื่อก่อนจะปลีกตัวไปท่านก็มอบหมายให้หลวงปู่สิงห์ ที่เป็นลูกศิษย์ ผู้ใหญ่ เป็นลูกศิษย์รุ่นแรกนี่ ให้ดูแลน้องๆบอกว่าให้ดูแลน้องๆนำพาหมู่คณะดูแล ปฏิบัติอบรมสั่งสอน ให้อยู่ด้วยกัน พอท่านไปแล้วก็ปรากฏว่าที่ไปเป็นคณะในกลุ่มของหลวงปู่สิงห์ ท่านเริ่มจากที่จังหวัดอุบลก่อน ว่าจังหวัดอุบลท่านไปนี่ไม่ใช่ไปแค่เพียง5รูป10รูปไปเกือบ100รูปด้วยกัน ไปท่านบอกว่านี่ ไปนี่อย่างต่ำเป็น 80-90 รูป ที่ท่านไปเผยแผ่ไปเดินธุดงค์อยู่แถว เริ่มที่จังหวัดอุบลก่อน ต่อมาที่จังหวัด ยโสธร ซึ่งแต่ก่อนก็ขึ้นกับจังหวัดอุบลราชธานี ต่อจากนั้นไป ที่ท่านได้ยก เรียกว่าได้เปลี่ยน เส้นทางเพราะ ได้รับข่าวจากคณะสงฆ์ทางจังหวัดขอนแก่น ว่าอยากให้ คณะสงฆ์พระกรรมฐานมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงว่าคณะสงฆ์ที่อยู่ทางนี้ ญาติโยมก็ยังขาดความเข้าใจ ในการปฏิบัติในการเป็นอยู่ของพระกรรมฐาน ส่งข่าวไป ส่งข่าวแล้วชาวบ้านนี่ เขานำเรียกว่าเขาตามมาส่ง เอารถท่านบอกว่าประวัติบอกว่าเอารถนี่รถใหญ่นี่2 คัน 2 คันที่ให้เดินทางมาก่อน2 คันนี่ก็ พระ ทั้ง พระที่ร่วมเดินทางมา 50-60 รูปแต่ส่วนนอกนั้นก็เดินตาม มาที่จังหวัดขอนแก่น มาเป็นกองทัพ มาอยู่ขอนแก่นนี่ ท่านมาแก้ไขท่านมาอยู่ที่ป่าช้า ป่าช้าจำนวนถึง 50-60 รูปนี่ อยู่ที่เดียวไม่พอแยกย้ายกันออกไป เพื่อจะได้ ทำประโยชน์ตนและประโยชน์ชาวบ้าน ได้แยกย้ายกันไป รูปหนึ่งก็อยู่ที่ป่าช้าหนึ่งคนหนึ่งอีก 3-4 รูปก็แยกย้ายไปอยู่ตามดอนตามป่าช้า แยกย้ายไป ท่านบอกว่ามาที่จังหวัดขอนแก่นนี่ได้สู้กับ ทิฏฐิของคนได้สู้กับความเชื่อของคน ว่าคนเขาไม่เคยเห็นพระกรรมฐาน เขาบอกว่าพระกรรมฐานนี่อยู่ที่ไหนนี่ จะกลายเป็นความเดือดร้อน เป็นความเดือดร้อนฟ้าฝนไม่ตก ถึงขนาดว่าเขาต้อง ถือไม้ถือค้อนมาแอบดูพระเห็นพระเดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนาเห็นว่าเขาไม่เคยเห็น ต้องมาดูแล้วก็มา ว่ากล่าว ด่าสารพัดด่า หลวงปู่สิงห์นี่แหละท่านก็ให้แก้ไขว่าเอา ท่านบอกว่าให้เอาตัวเมตตานี่เป็นเครื่องแก้ไขตัวเราเอง ท่านอยู่ตรงนั้นน่ะ จนขนาดว่า ต่อสู้สารพัดกับ ทิฏฐิของคน กับความไม่เข้าใจของคนว่าการปฏิบัติอย่างนี้เขาไม่เคยเห็น ทั้ง ด่าทั้ง โจมตีหรือแม้แต่มาไล่ พระแต่ท่านก็ต่อสู้มาได้เอาชนะมาได้ จนแม้ปัจจุบันที่ยังเห็นร่องเห็นรอยก็คือมีวัดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น จำนวน หลายวัดที่เกิดขึ้นในยุคนั้น ที่ปัจจุบันเป็นวัดป่าแสงอรุณบ้างวัดป่าวิเวกธรรม วัดป่าชัยวัน วัดป่าสุมนามัยก็ล้วนเกิดขึ้น เกือบจะ10 วัดด้วยกันที่ท่านไปประกาศอยู่ที่ตรงนั้น และได้เห็นอย่างหนึ่งที่เป็นประวัติว่า พลังจิตหรือพลังเมตตาของหลวงปู่สิงห์นี่ ท่านสามารถฝึก เสือ ฝึกเสือให้เดินจงกรมตามท่านได้ ซึ่งเป็นเรื่องเล่าเป็นประวัติที่หลวงปู่หลุยจันทสาโลท่านได้บันทึกไว้ ว่าแม้แต่หลวงปู่มั่นก็ยกย่อง ว่าท่านแผ่เมตตาพลังของความเมตตาของท่านนั้น มันไปกระทบที่ใจของเสือได้ เสือแม้จะเดิน มาดูมาจ้องดูว่าพระทำอะไร ก็มาดูจ้องจ้องเงยเงยสุดท้ายเห็นว่าพระไม่ได้มีพิษมีภัยมันก็หมอบ มันก็หมอบมันก็นอนอยู่ตรงนั้นนอนดูพระ แต่พลังของเมตตาหลวงปู่สิงห์นี่ ถึงขนาดทำให้เสือนี่ เกิด มีเรียกว่าได้รับจิตมันกระทบกับพลังเมตตามันเดินจงกรมตาม ท่านเดินจงกรมมันก็เดินตาม เดินกลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้น นั่นคือพลังของความเมตตานั่นคือความพิเศษของหลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม ไปแล้วเมื่อปักหลักที่จังหวัดขอนแก่นแล้วท่านจึงได้ยกย้าย มาที่จังหวัดนครราชสีมา ยกย้ายกัน มาก็มาเป็นคณะใหญ่เช่นเดียวกัน มา80รูปด้วยกัน ก็มาปักหลักโดยที่มาดูที่ดูทางมารับมอบที่ดิน ที่เป็นวัดป่าสารวันแห่งนี้ แล้วจึงได้นำหมู่นำคณะมา เมื่อมาแล้วที่อยู่ที่อาศัยไม่เพียงพอ ท่านจึงได้แบ่งส่วนหนึ่ง10 กว่ารูปไปที่หัวทะเล ที่ไปสร้างวัดป่าศรัทธารวมไว้ ก็จึงทำให้เป็นวัดพี่วัดน้อง เพราะตรงนี้มีหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมเป็นหลักเป็นครูบาอาจารย์ ส่วนหลวงปู่มหาปิ่น ท่านก็ นำหมู่นำคณะ10 กว่ารูปไปที่หัวทะเล วันนั้นเรียกว่าเป็นกองทัพธรรม ความยิ่งใหญ่ดังกล่าวท่านจึงยกย่องว่าเปรียบหลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโมนี้เป็น ขุนพลเอกของกองทัพธรรม ทำให้นึกถึงว่า สิ่งที่เป็นนั้นไม่ได้เป็นโดยเหตุบังเอิญ ไม่ได้เป็นเพราะเป็นเรื่อง เรียกว่าจับพลัดจับผลูหรือเป็นเองโดยบังเอิญก็เป็นไม่ได้ แต่ว่าเป็นเพราะความตั้งใจ เป็นเพราะความตั้งใจ เพราะ การที่หลวงปู่สิงห์ท่านเป็นแม่ทัพธรรม ขออภัยเป็นขุนพลเอกของกองทัพธรรมนั้น เพราะ ความตั้งใจ เพราะหลวงปู่มั่นท่านเห็นแล้ว เห็นตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปหา ตั้งแต่วันแรกที่หลวงปู่สิงห์ ท่านเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียน สอน อยู่ที่จังหวัดอุบล ที่โรงเรียนสางโศก ท่านสอนนักเรียนแต่ว่าท่านก็มีความสนใจในการปฏิบัติ ได้ยินแต่กิตติศัพท์ของหลวงปู่มั่น ว่าในช่วงนั้น ก็มีหลวงปู่มั่นนี่แหละท่าน ปฏิบัติ ท่าน มีแนวทางปฏิบัติที่เป็นที่เคารพนับถือของคน ของชาวบ้าน ท่านก็จึงได้ มีโอกาสเข้าไปกราบ หลวงปู่มั่น ในขณะที่ไปก็ได้เห็นหลวงปู่มั่นท่านกำลังเดินจงกรมอยู่ หลวงปู่ สิงห์ท่านก็เลย นั่งสมาธิรอ แต่ว่า เมื่อหลวงปู่มั่นท่านได้ชำเลืองเห็นแล้ว ท่านก็ได้เรียก หลวงปู่สิงห์ขึ้นไปบนกุฏิ แล้วก็บอกว่า เรารอเธอมานานแล้ว เรารอเธอมานานแล้ว เรารอเธอมานานแล้วที่จะได้มาปฏิบัติที่จะได้มาเป็นลูกศิษย์นี้ แม้คำนี้นี่บอกว่ารอมานานแสดงว่า ท่านพิจารณาเห็นแล้ว ว่า บุญที่ทำร่วมกันบารมีที่ทำร่วมกันมันส่งเสริมกัน จึงได้ เรียกกันจึงได้ให้กำลังใจกัน บอกว่ารอมาเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเห็นแล้วท่านดีใจ ท่านก็จึงได้ มอบตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่มั่น แล้วก็ได้ปฏิบัติจนเป็นขุนพลเอกดังกล่าว ก็ให้ได้นึกย้อนไปถึงว่า ในครั้งพระพุทธกาลเหตุการณ์อย่างนี้ก็เป็นมาเหมือนกัน ก็ มีความใกล้เคียงกับครั้งพุทธกาล ว่าพระพุทธเจ้า เมื่อคราว ตรัสรู้ใหม่ๆและประกาศศาสนานั้น ในวันเพ็ญเดือน 3ที่พระพุทธเจ้า ที่จะได้ แสดงธรรม ที่จะได้เทศโปรดภิกษุบริษัทนั้น ก็มี คู่ ของสาวกที่เข้าไปหา นั่นก็คือ อุปติสสะกับโมคคัลลานะ ที่เข้าไปพอเดินเข้าไปหาพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละ พระพุทธเจ้าตรัสในท่ามกลางของประชุมสงฆ์ตรงนั้นว่า คู่ของสาวกผู้เลิศของเรามาแล้ว คู่สาวกผู้เลิศของเรามาแล้ว พระเณรขออภัยพระสงฆ์ที่นั่งอยู่ทั้งปวงตรงนั้นเป็นจำนวนพันๆองค์ เพราะอย่างน้อยก็มี อุรุเวลกัสสปะ คยากัสสปะนทีกัสสปะ และก็ปัญจวัคคีย์ภัททวัคคีย์อยู่ตรงนั้นหมด พอได้ยินแล้ว จ้องดู ว่าอ้าวคู่สาวกมาแล้ว พอแสดงธรรมจบ ทั้งสองได้ บรรลุธรรมแล้วก็ได้ประทานบทแล้วพระองค์ได้ตั้งเป็นอัครสาวก ได้ตั้งพระสารีบุตรและก็พระโมคคัลลานะเป็นอัครสาวก เมื่อตั้งแล้วก็ คนทั้งหลายก็ได้โจทย์จันว่าเอ๊ะทำไมพระพุทธเจ้าตั้ง ทำไมไม่ตั้งพระ ไม่ตั้งปัญจวัคคีย์นี่บวชก่อนใครเลยฟังเทศก็ฟังก่อนใครบวชก็ก่อนใคร อัญญาโกณฑัญญะอายุมากกว่าใครๆ ถ้าเว้นมาจากนั้นทำไมไม่ตั้งภัททวัคคีย์ เว้นต่อจากนั้นทำไมไม่ตั้งยะสะกับเพื่อน ทำไมไม่ตั้งอุรุเวลกัสสปะ ไล่ไป พระพุทธเจ้าก็เลยตอบว่าที่พระองค์ ทรงแต่งตั้งอัครสาวกนั้น ไม่ใช่ตั้งเพราะเห็นแก่หน้า ไม่ใช่ ว่าเพราะเห็นหน้ากันหรือว่าเพราะด้วยความเห็นแก่หน้ากันด้วยอคติลำเอียงแล้วจึงตั้ง แต่ตั้งตามความปรารถนาของ แต่ละองค์ ตามความปรารถนาของแต่ละองค์ เพราะฉะนั้นแล้วความปรารถนาที่ปรารถนาไว้นั้นแต่ละคนจึงมีแตกต่างกันไป อย่างเช่นว่าในครั้งพุทธกาลว่า อย่าง ปัญจวัคคีย์อย่างนี้ ท่านบำเพ็ญบารมีมาก็ปรารถนาเพื่อจะได้บรรลุธรรมก่อน ผู้อื่นทั้งหมด เป็นสาวกองค์แรกเป็นสาวก รุ่นแรกของพระพุทธเจ้าท่านปรารถนาอย่างนั้น ท่านก็จึงได้ หรือ แม้แต่ยสกุลบุตรกับเพื่อนก็ปรารถนาเพื่อให้บรรลุธรรม ท่านอุรุเวลกัสสปะภัททวคีก็ปรารถนาบรรลุธรรม หรืออุรุเวลกัสสปะก็ปรารถนา ได้มีบริวารมากก็ปรารถนา แต่สำหรับโมคคัลลานะสารีบุตรโมคคัลลานะ ท่านปรารถนาความเป็นอัครสาวก แล้วจึงได้สั่งสมบารมีก็จึงได้จึงเป็น เพราะแล้วตัวความปรารถนานี้ท่านกล่าวไว้ ว่าใครปรารถนาอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ท่านเปรียบว่าตัวความปรารถนานี้ ที่เมื่อได้ลงมือทำลงมือปฏิบัติแล้ว มันเป็นวาสนาและก็บารมี เป็นวาสนาและก็บารมี ฉะนั้นแล้ววาสนาบารมีนี่แต่ละรูปแต่ละองค์ หรือแม้แต่แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน มีความยิ่งมีความหย่อนแตกต่างกันไป เพราะความปรารถนา ที่ได้ตั้งใจและลงมือปฏิบัติ จนเป็นวาสนาบารมีนั้นทำแตกต่างกันไป เพราะตัววาสนานี้ บางทีเราเห็นคนบอกว่าคนนั้นมีวาสนาดีคนนี้มีวาสนาดีนั่นเพราะความตั้งใจความปรารถนาที่เป็นตัววาสนานี้ก็คืออะไรบ้าง ก็คือหนึ่งละเป็นชาติตระกูล บางคนเกิดมาชาติตระกูลดีเหลือเกิน เกิดในตระกูลสูง เกิดในครอบครัวที่มีความพรั่งพร้อม เกิดในตระกูล ผู้หลักผู้ใหญ่ นั่นก็เป็นวาสนา บางคนก็มีทรัพย์มาก มีทรัพย์มาก ก็เขาก็บอกว่านั่นเป็นคนมีวาสนา บางคนมีบริวารมากก็เป็นวาสนา บางคนมีอายุยืนก็เป็นวาสนา บางคนสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็วาสนา นี่ล้วนแต่เป็นวาสนาด้วยกัน แม้แต่พระสงฆ์ก็เช่นเดียวก็เป็นวาสนา ก็เพราะบารมีที่ทำมาแต่ละองค์ก็แตกต่างกันออกไป บางองค์มีบริวารมากบางองค์มี เรียกว่า อยากทำอยากสร้างอะไรเสกได้เนรมิตได้นั่นเพราะวาสนาเพราะบารมีท่านทำไว้ บางองค์อายุยืนบางองค์สุขภาพแข็งแรง มีบารมีแตกต่างออกไป นี่เรียกว่าเป็นวาสนา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าวาสนานั้นจะนอนเรียกว่าจะรอคอยวาสนาหรือนอนรอเพื่อ ให้มาเองก็เป็นไปไม่ได้ แต่วาสนาในที่นี้คือการได้ลงมือประพฤติปฏิบัติ ได้ทำเอาเอง เพราะวาสนาถ้าชาวบ้านบอกว่า วาสนานี่ วาสนาของพระนี่คือวาสนาเพื่อแก้ไขตัวเราเองแก้ไขตนเอง ประพฤติปฏิบัติเอาเอง นั่นคือวาสนาของพระ ไม่ใช่มีไว้เพื่อแข่งขัน วาสนาไม่ใช่มีไว้เพื่อแข่งกันหรือเพื่อแข่งว่าคนนั้นดีกว่าคนนี้คนนี้ดีกว่าคนนั้นไม่ใช่ แต่เพื่อแก้ไขตนเอง ใครแก้ไขตนเองแก้ได้ก็ปฏิบัติเอาของตนเองได้ของตนเอง เพราะตัววาสนาดังกล่าว วาสนาที่ทำเอาแล้วนี่มันได้อย่างไร เนื่องจากว่าคนเราผู้เกิดมานั้น ไม่ใช่ว่าเป็นเองโดยอัตโนมัติแต่เป็นเพราะความตั้งใจ แต่เป็นเพราะการประพฤติปฏิบัติ อย่างบางคน นี่ ที่มีความชำนิชำนาญ ก็เพราะอะไรเพราะทำเองเพราะฝึกเองปฏิบัติเองอย่างคนเป็นช่างไม้ ก็ไม่ใช่ว่าเป็น เกิดมาแล้วเป็นเองแต่ต้องฝึกต้องเรียนรู้แล้ว